สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โผล่ซบไหล่พระเอกดัง เอฟ ซี ฮือฮาแห่เชียร์ให้คบเลย เบลล่า โผล่ซบไหล่พระเอก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว แถมยังมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะงานแสดงหรืองานพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะมีข่าวหนุ่มๆ เข้ามาขายขนมจีบอยู่ตลอด ซึ่งเบลล่าก็ได้เปิดใจเลยว่า แม้จะมีหนุ่มๆเข้ามา แต่ตอนนี้ตัวเองก็ยังโสดอยู่ และโฟกัสเรื่องงานดีกว่า เพราะแค่ทำงานก็ไม่มีเวลาพักแล้ว ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับเบลล่าและโป๊ปธนวัฒน์ฟินหนักมาก หลังทั้งคู่มาขึ้นปกนิตยสารแพรวด้วยกัน แถมยังมีช็อตซบไหล่ออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันด้วย งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นเลยว่า สวยหล่อ ดูเหมาะสมกันมาก ในขณะที่หลายคนก็บอกเลยว่า เหมาะสมขนาดนี้คบกันเลยเถอะ เอาเป็นว่าจะว่าอย่างไรบ้างนั้น ไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ สวยมาก สวยที่สุดเลย พี่เบลสวยมากค่ะ สวย ฝันที่เป็นจริง คนสวย so nice love you so much โป๊ปเบลล่า เกินปุยมุ้ย คบกันเถอะค่ะ เชียร์อยู่ รัก พี บี ที่สุด เหมาะสมกันสุดๆ น่ารัก งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชมไม่ขาดเลยล่ะค่ะ ว่าสวยหล่อเหมาะสมกันมาก ซึ่งหลายคนก็แอบเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงด้วย แหม ไม่รู้เหมือนกันว่า เคมีดีงามและมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันบ่อยแบบนี้ จะทำให้ทั้งคู่หวั่นไหวบ้างหรือเปล่า เพราะต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่ เอาเป็นว่ายังไงก็ลุ้นไปก่อนละกันเนอะ เพราะเวลาก็อาจจะทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงได้ รวมถึงความคิดของทั้งคู่ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฮอตของช่อง สาม ที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะมีผลงานปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมนอกจอก็คอยดูแลกันและกันในฐานะพาร์ทเนอร์ที่ดีด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ